เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ Canon Global นะครับได้ประกาศเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ๆของกล้องว่าที่เรือธง Full Frame Mirrorless ตัวท็อปนะครับของทางค่ายนะครับนั่นก็คือ Canon R5 หรือว่า R5 นั่นเองนะครับ แหมชื่อมันอาจจะฟังดูขำๆไปบ้างนะครับ R5 R5 แต่ว่า ฟีเจอร์เด็ดๆจะมีอะไรบ้างแล้วก็ว่าที่เรือธงตัวใหม่ของทาง Canon ตัวนี้ ว่ากันว่าไม่กักสเปคเลยทีเดียวจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Canon EOS R5 ที่กำลังจะเปิดตัวมาเนี่ยเป็นตระกูล RF Series นะครับที่เป็น mirrorless ที่สามารถทำงานแบบไฮบริดได้อย่างค่อนข้างน่าประทับใจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว EOS RP หรือว่า EOS R นะครับตอนนี้ EOS R5 ออกมาเรียกว่าเปิดตัวฟีเจอร์เด็ดต่างๆนะครับออกมาแล้วแบบมันค่อนข้างว้าวน่าดูเลยหลายๆส่วนนะครับมันค่อนข้างที่จะ support ช่างภาพช่างวิดีโอหรือว่าคนที่ใช้กล้องถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับแบบไฮบริดนั่นก็คือถ่ายทั้งภาพนิ่งนะครับแล้วก็ถ่ายทั้งภาพวิดีโอไปด้วยนะครับคนที่ใช้งานกล้องในลักษณะนี้น่าจะชื่นชอบกล้อง EOS R5 เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามันมีฟีเจอร์เด็ดๆที่มันเป็น ฟีเจอร์ในการทำงานแบบไฮบริดนะครับมากมายเลยทีเดียวอย่างแรกนะครับที่ค่อนข้างว้าวมากเลยหลายๆคนค่อนข้างที่จะแปลกใจว่าเอ๊ะมันสามารถทำได้ในกล้องเซนเซอร์ขนาด full frame แล้วเหรอนั่นก็คือกล้องนะครับสามารถถ่ายวิดีโอแบบ 8K ได้นะครับที่ 30 frame per second นะครับแล้วก็สามารถถ่าย 4K ได้ที่ 120 frame per second ถ่ายแบบไม่ crop ด้วยนะครับซึ่งอย่างกล้องอย่าง EOS R หรือว่ากล้องอย่าง EOS RP นะครับทั้ง2ตัวนี้สามารถถ่าย 4K ได้ครับถ่ายได้ที่ 30 frame per second แล้วก็ถ่ายแบบ crop mode ได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถถ่ายแบบfull sensor ได้แต่ว่า EOS R5 เนี่ยเขาสามารถถ่ายแบบไม่ crop ได้ซึ่งตรงนี้มันเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างน่าประทับใจแล้วถ้าเกิดว่า EOS R5 ออกมาจริงๆเนี่ยน่าจะเกิดกระแสตื่นตัวในเรื่องของการถ่ายวิดีโอในโหมด High Resolution เป็นอย่างมากเลยนะครับและแน่นอนครับถ้าเกิดว่าสามารถถ่ายวิดีโอด้วยโหมด 8K หรือว่า 4K แบบ 120 เฟรมได้แล้วเนี่ยเรื่องของ Auto Focus มันก็น่าสนใจใช่ไหมครับที่ผ่านมานะครับ Canon นะครับอย่างใน EOS RP นะครับหรือว่าใน EOS R เนี่ยถ่าย 4K เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการใช้ Dual Pixel นะครับแต่ว่าใน EOS R5 นะครับเขาสามารถที่จะใช้ Dual Pixel ในการถ่ายวิดีโอนะครับในโหมด 8K นะครับได้แน่ๆครับอันนี้คือทาง Canon Global นะครับเขา confirm มาเองซึ่งการโฟกัสแบบ Dual Pixel ของ Canon นะครับหลายๆคนคงทราบดีว่ามันมีความนุ่มนวลมันมีความ smooth แล้วมันมีความแม่นยำสูงขนาดไหนตรงนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับและแน่นอนนะครับในโหมดวิดีโอตรงนี้นะครับมันสามารถจะ Record แบบ internal record ได้ซึ่งก็น่าจะต้องใช้การ์ดที่มีความเร็วสูงพอสมควรเลยนะครับในการที่จะ Record วิดีโอนะครับแบบ 8K หรือว่า 4K 120 frame per second ตรงนี้นะครับมีข่าวหลุดออกมาด้วยนะครับว่าเขาจะใช้การ์ดแบบ Dual Card Slot ซึ่งตรงนี้น่าจะช่วยให้คนที่ เน้นในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เรื่องของการ auto focus นะครับสำหรับคนที่ใช้ Sony เหมือนผมนะครับอาจจะยังแบบกระยิมยิ้มย่องในใจนะครับว่าเอ๊ะกล้องของเราเนี่ยมันมีระบบ Eye AF ใน Animal นะครับหรือว่าสามารถถ่าย auto focus นะครับแบบจิกที่ดวงตาของสัตว์ได้ ซึ่งตอนนี้นะครับ Canon EOS R5 นะครับเขาก็เปิดตัวออกมาแล้วว่าเขาก็สามารถที่จะ auto focus ที่ดวงตาของสัตว์ได้เหมือนกัน ตรงนี้น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับว่าเทคโนโลยีตอนนี้มันตามทัน แล้วก็มันสามารถที่จะแซงหน้ากันได้แล้วในกล้อง EOS RP แล้วก็ในกล้อง EOS R นะครับหลายๆคนบ่นกันเรื่องของไม่มีกันสั่นในตัวกล้องนะครับซึ่งสำหรับผมนะครับเอาจริงๆมีกันสั่นในตัวกล้องหรือไม่มีเนี่ยในวินาทีนี้นะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญสักเท่าไหร่แล้ว แต่ว่า Canon EOS R5 นะครับเขาบอกแล้วครับว่าเขาจะมีกันสั่นในตัว body กล้องมาให้ด้วย ซึ่งก็น่าจะสร้างความมั่นใจสำหรับคนชอบถ่ายภาพแบบ handheld เป็นอย่างมากเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ life นะครับหลายๆคนที่ใช้ Canon EOS R กับ EOS RP เนี่ยอาจจะบ่นนิดๆนะครับว่าแบตเตอรี่นะครับมันหมดเร็วไปสักนิดนึงนะครับมันอาจจะไม่ถึงกับหมดเร็วมากนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าแบตเตอรี่อายุมันไม่ได้ยาวนานนัก ตอนนี้นะครับ Canon EOS R5 นะครับเขาออกแบบแบตเตอรี่ใหม่ เขาเคลมครับว่าจะสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานขึ้นอย่างแน่นอน และสุดท้ายนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญในการแบ่ง segment ของตัวกล้องเลยนั่นก็คือเรื่องของความเร็วของการถ่ายภาพนิ่งครับ Canon EOS R5 นะครับเคลมว่าถ่ายภาพด้วยม่านชัตเตอร์แบบ mechanic นะครับถ่ายภาพได้ที่ 12 เฟรมต่อวินาทีนะครับ แล้วถ้าเกิดถ่ายแบบม่านชัตเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับสามารถถ่ายได้ที่ 20 เฟรมต่อวินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ เร็วพอๆกับ Sony A9 เลยนะครับ ตรงนี้น่าสนใจทีเดียว ฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องของสเปคต่างๆ ที่ Canon EOS R5 นะครับเขาเปิดตัวออกมานะครับ มันเปิดตัวออกมาด้วยฟีเจอร์ในระดับที่เรียกว่าเป็นไฮบริดท็อปเรือธงเลยทีเดียว มีฟีเจอร์เด่นๆ สูงๆ นะครับ มีคุณภาพ มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากมาย Canon Global นะครับประกาศนะครับว่าน่าจะประกาศราคาแล้วก็จำหน่ายประมาณปลายปี 2020 นี้นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นการรอคอยที่คุ้มค่านะครับสำหรับคนที่ลงทุนกับ system ของ Canon ไปแล้ว หรือว่าหลายๆ คนที่ใช้กล้องค่ายอื่นอยู่เนี่ยอาจจะสนใจในเรื่องของการกลับมาใช้ system ของ Canon กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า Canon EOS R5 เนี่ยกลับเข้ามาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการการถ่ายภาพด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาในกล้องของตัวเองอย่างมากมายนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับกล้อง Canon นะครับก็ในตลาด Market Share ทั่วโลกนะครับก็ยังคงเป็นที่ 1 ของตลาดอยู่ การเข้ามาเติมเต็มในตลาด segment รุ่นท็อปรุ่นโปรของ Canon EOS R5 เนี่ยน่าจะตอกย้ำการเป็นผู้นำในเรื่องของการเป็นเจ้าตลาดกล้อง mirrorless หรือว่ากล้อง DSLR ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับกล้อง EOS R5 นะครับ เพื่อนๆแนะนำแล้วก็พูดคุยกันไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับผมนะครับผมจะรอวันที่ Canon EOS R5 เปิดตัวแล้วก็พร้อมจำหน่ายอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งถึงวันนั้นคงจะตื่นเต้นกันน่าดูแล้วก็เราจะมาดูกันอีกครั้งนึงนะครับว่าวันนั้นเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันจะก้าวล้ำกันไปถึงไหนแล้วแล้วก็ฟีเจอร์เด็ดต่างๆที่ได้พูดกันมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยมันจะน่าสนใจแล้วก็มันจะมีประโยชน์กับชีวิตการถ่ายภาพของเราอย่างไรวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ